ทุกคนอีก2 นาที แอบเห็นรายชื่อ คนที่มาเล่นมีอาหนิง มีพี่แท่ง แล้วก็จิมมี่ แล้วก็มีน้องใหม่คนนึงชื่อโอมกิต ชาคีรู้สึกว่าจะชื่อบอนชอน ที่เห็นในรายชื่อนะ แต่เดี๋ยวมาดูกัน แต่ว่าดีใจมากได้อาหนิงมาเล่นเพราะว่า คิดว่าบทเจ้ามหาชีวิตเนี่ย ต้องอาหนิง แต่ว่ารู้สึกโอ้โหสุดยอด เยี่ยมมาก แค่เห็นรายชื่อก็โอเคแล้ว คือเอาจริงๆคือเราอะกับเรื่องข้ามฟ้าเนี่ย ไม่อยากจะกดดันไม่อยากจะอะไรเลย คือแบบปล่อยจอยเลย เพราะว่าเนื้อเรื่องมันค่อนข้างไกลตัวเนาะเป็นเรื่องแบบราชวงศ์อะไรอย่างเงี้ย ก็ทำให้ดีที่สุดละกันสู้ๆเขาดูมันดี เย้ อีก1 นาที โอ๊ยตื่นเต้น ขอพอยวิดีโอไว้ก่อน มันนาน เมื่อกี้แอบไปเอาชื่อนักแสดงไปแอบค้นมาเจอน้องชื่อโอมกิตเป็นน้องใหม่ที่มาเล่นเป็นเพทายคู่กับจิมมี่เป็นลามิว เดี๋ยวมาดู แต่ว่าจิมมี่อ่ะตอนที่เล่นตอนที่เป็น DMD แดน2อ่ะลุคแบบเจ้าชายได้อยู่นะ แล้วคือแบบสูงมาก เดี๋ยวมาดู อีก15 วิ 14 13 ตื่นเต้น10แล้ว เห็นหน้าไหม
ถึงเวลาแล้วที่จะต้องแต่งตั้งเจ้ามหาชีวิตองค์ใหม่ จรัญไปพาทายาทของเรากลับมา เขาคือความหวังเดียวของอัศวเทวาทิต
ว้าว ใส่แว่นโอ้ยสารันโอ้ปากเป็นสีเชอรี่เลยอะว้าย
ถึงเวลาแล้วชรัน ไปตามคณินกลับมาเดี๋ยวนี้
ของอร่อยมาแล้วนิน
ว้าวพี่เป็นพ่อ
ข้าวซอยอีกแล้วเหรอพ่อ
ข้าวซอยเป็นอาหารของคนเอมารีนะ
นินบอกแล้วไงว่าข้าวซอยเป็นวัฒนธรรมร่วมของคนไทยด้วย พ่อก็พูดอย่างนี้ตลอดอะอะไรอะไรก็เอมารี
เอมารีเป็นบ้านเกิดของลูกนะนิน
So boring.
สุบอริงนี่ลูกอมคาราเมล
งั้นนี่ไปซ้อมก่อนนะพ่อ พรุ่งนี้กี่โมงดีมึง
9 โมง
ได้
เออมึง ช่วงนี้มีคนตามมึงอยู่อีกปะวะ
ก็มีบ้างนะมึง กูไม่รู้เหมือนกันว่าแม่งใครวะ
เจ้ามหาชีวิตรับสั่งให้ผมมาที่นี่เพื่อพาท่านชายกลับไป
แต่เขายังไม่รู้อะไรเกี่ยวกับตัวเองเลยนะ
ท่านชายต้องกลับเข้าไปแข่งขัน ในฐานะทายาทเพียงคนเดียวของอัศวเทวาทิน
และผมจะบอกเขายังไงว่าเขาไม่ใช่ลูกผม
ท่านชายคณินจำเป็นต้องรู้ว่าพระองค์มีสายเลือดของกษัตริย์
คุณพูดว่าอะไรนะ
ไม่มีเวลาแล้ว
นี่ไม่ไป นี่ไม่ไป
ไปสิเชื่อพ่อสักครั้งไปแล้ว
พ่อ พ่อ
น่าจะปลอดภัยแล้ว ฝ่าบาทต้องไปกับกระหม่อมเพื่อความปลอดภัยของพระองค์เอง
ผมไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับพวกคุณซะหน่อย
สายเลือดของฝ่าบาทเกี่ยวข้องโดยตรง เสด็จกลับที่อเมรี กระหม่อมสัญญาว่าจะทำหน้าที่ดูแลปกป้องฝ่าบาทอย่างถึงที่สุด
เกิดอะไรขึ้นกับชีวิตกูเนี่ย
ทางนี้กระหม่อม
หม่อมไหนวะ เฮ้ยคุณรอด้วยสิ
ชาคีน่ารัก น่ารัก
อึ้งอะไรขนาดนั้นนะคุณ
วาระสำคัญของเอมาลีได้มาถึงแล้ว เราในนามของเจ้ามหาชีวิตขอประกาศให้ทั้งสามตระกูลส่งทายาทและทีมมาร่วมราชประเพณีฟันดาบเพื่อคัดเลือกเจ้ามหาชีวิตองค์ใหม่ ผู้ชงพิสุทธิ์ ทวิตเมธา และสุดท้ายอัศวเทวาทิน ทายาทของเราจะเข้าแข่งขันด้วย นี่คือทายาทของเราคณินอัศวเทวาทิน
เอ้ยเธอวัดกล้องเอ้ย จิมมี่ เอวา โอ้
ไม่รู้หรอกว่าตัวเองเป็นของใคร
ว้ายจิมมี่
กระหม่อมรู้ตัวดี
น้องอมกิจเหรอ
ได้ข่าวว่าเป็นอันดับหนึ่งของสโมสรเหรอ แต่สำหรับที่นี่ก็คงเป็นได้แค่เด็กฝึกจับดาบเท่านั้นแหละ
หยามกันแล้วหยามกันแล้ว
ไปดิเชื่อพ่อสักครั้งไปเร็วไป
เป็นไรไหมกระหม่อม
ทำไมผมต้องมาเจออะไรอย่างนี้ด้วยวะ
กระหม่อมเข้าใจความรู้สึกฝ่าบาทดี
ความรู้สึกของคนที่ต้องอยู่คนเดียว คุณไม่มีวันเข้าใจหรอก
ใครบอกว่าฝ่าบาทอยู่คนเดียว กระหม่อมจะอยู่เคียงข้างฝ่าบาท
ผมต้องการคนที่ไว้ใจได้มาเข้าร่วมทีม
ขอประทานอภัยฝ่าบาท กระหม่อมไม่ฟันดาบต่อหน้าคนอื่น
เนี่ยเหรอ คนที่สัญญาว่าจะปกป้อง คนที่บอกว่าจะอยู่เคียงข้าง
งอนแล้วอ่ะ
ใจร้ายว่ะ
ใจร้ายด้วยอ่ะใจร้ายว่ะ
ปกป้องคณิน ดูแลคณิน รักษาและซื่อสัตย์ต่ออัศวเทวาทิน คือหน้าที่ของคุณ ผมเพิ่งรู้ ว่ามันเป็นแค่คำโกหก
ถ้าหลังจากนี้กระหม่อมจะทำเกินหน้าที่ ก็คงไม่เป็นอะไรใช่ไหมพะยะค่ะ
แรง แก
หลังตรงกระหม่อม
การแต่งตั้งคุณมาเป็นพระสหายคนสนิทด้วยความเสน่หา
ชาคีน่ารัก
ก็เพื่อไม่ให้คนอื่นรู้คุณฟันดาบเก่งแค่ไหน เราต้องทำให้คนอื่นเชื่อว่าเรารักกันจริงๆ สร้างโมเมนต์หน่อยดีกว่า
นั่งงงไปหน่อยดีกว่า ไอ้น่ารัก
ห่างขนาดนั้นเดี๋ยวคนก็ไม่เชื่อหรอกว่าเราคลั่งรักกัน ไหนๆก็ไหนๆแล้วให้คุณพ่อบ้านถ่ายให้ดีกว่า ลุกขึ้นมา ยืนหน้าเข้ามาใกล้ๆแล้วก็มองหน้าด้วย
กระดิ่งแสบมาก
ถ่ายเลยครับ เอาให้ดูรักกันมากๆเลยนะ
แค่นี้ก็ดูรักกันมากแล้วมั้ง มากระหม่อม 1 2 3
ว้าว คณินแสบมาก น่ารักอ่ะ Pilot ออกมาแล้วทุกคน Pilot ออกมาแล้ว น่ารัก เยี่ยม สู้เขาดูมันเดะ